สมาชิกพรรคเดโมแครตขอให้ไบเดนปลดอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการสามารถกดปุ่มนิวเคลียร์ สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าประธานาธิบดีแห่งสหรัฐจะมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการกดปุ่มนิวเคลียร์ได้ทุกเมื่อ และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แม้ว่าคำสั่งดังกล่าวจะต้องได้รับการยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ตำแหน่งนั้นไม่มีอำนาจยับยั้ง และมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของประธานาธิบดี ทางด้านของนายจิมมี่เพเนตาซึ่งกล่าวว่าเขากำลังเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจ ไบเดนติดตั้งและตรวจสอบในการถ่วงดุลอำนาจในโครงสร้างของการสั่งการและการควบคุมนิวเคลียร์ เพราะว่าการที่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีอำนาจในการกดปุ่มนิวเคลียร์ได้ถือเป็นความเสี่ยงที่แท้จริง หลังจากประธานาธิบดีในอดีตเคยข่มขู่ว่าจะโจมตีประเทศอื่นด้วยนิวเคลียร์ หรือมีการแสดงพฤติกรรมที่ทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นๆแสดงความกังวลเกี่ยวกับการตัดสินใจของประธานาธิบดี และยิ่งปัจจุบันแล้วกองกำลังนิวเคลียร์ของสหรัฐมีขีดความสามารถในการโจมตีที่จะเกิดขึ้นได้เพียงในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น แม้ในข้อเสนอใหม่นี้จะให้แนนซี่ เพโลซีและกามาลา แฮร์ริสเข้ามามีส่วนร่วม แต่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งสองคนนี้ไม่สามารถที่จะปลดประธานาธิบดีได้หากพวกเขาไม่เห็นด้วย แม้ไบเดนจะสนับสนุนการควบคุมนิวเคลียร์ เช่นการต่อสัญญา New START กับรัสเซีย แต่สหรัฐควรจะอยู่ภายใต้กฎการใช้นิวเคลียร์ที่ว่าจะไม่ใช้ในการทำสงคราม เว้นแต่ฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีก่อน และควรให้คำสั่งการใช้อาวุธนิวเคลียร์ต้องได้รับการอนุมัติจากทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติของรัฐบาล แม้จะมีคำกล่าวที่ว่าเราจะไม่โจมตีคุณด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เว้นแต่คุณจะโจมตีเราด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ทั้งนี้แล้วการกดปุ่มนิวเคลียร์จะมีอุปกรณ์ที่ผู้นำสหรัฐจะใช้สั่งปล่อยขีปนาวุธ คือกระเป๋าถือที่มีชื่อเรียกกันว่ากระเป๋าฟุตบอลนิวเคลียร์หรือว่านิวเคลียร์ฟุตบอล ซึ่งเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพิเศษจะหิ้วกระเป๋านี้ติดตัวไว้ตลอดและเดินทางไปกับผู้นำสหรัฐ ซึ่งมีน้ำหนักราว ยี่สิบ กิโลกรัม ข้างในจะเป็นเครื่องมือสื่อสารโดยตรงกับกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอน ในกรณีที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะออกคำสั่งให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตัวประธานาธิบดีเองจะต้องยืนยันตัวเองด้วยรหัสลับที่พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อยืนยันตัวตนแล้ว ประธานาธิบดีสหรัฐก็สามารถที่จะออกคำสั่งได้ โดยไม่ต้องผ่านการอนุมัติของสภาคองเกรส หรือว่ากองทัพแต่อย่างใด